สวัสดีค่ะ ร้านมาดามชิคช็อปนะคะ วันนี้นะคะมีเสื้อกี่เพ้านะคะ เป็นเสื้อคอเฉียงคอจีนนะคะ ลายเข้ามาใหม่นะคะ ลายดอกกุหลาบนะคะ ตัวนี้นะคะมีไซส์ S ถึง ห้า เอ็กซ์ แอล เลยนะคะคุณลูกค้า ไซส์ใหญ่ก็ใส่ได้นะคะ ไซส์เล็กก็ใส่ได้นะคะ ยังมีสินค้าพร้อมส่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลายดอกกุหลาบนะคะ ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ จะเป็นกุหลาบนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ สีชมพู สีทองนะคะ เป็นผ้าไหมจีนนะคะ เลื่อมมันนะคะ สีแดงสดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะรับประกันว่าใส่ง่ายเลยนะคะ ใส่ง่ายมากๆด้วย เพราะอะไร เพราะว่าเรามีซิปด้านข้างตรงนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ ดึงซิปลงหมดนะคะ สามารถเปิดออกมาเป็นอย่างนี้ได้เลย นี่นะคะ ใส่แบบเสื้อเชิ้ตได้เลยค่ะคุณลูกค้า แล้วเวลาเราสวมเข้าไปนะคะ เราสวมแขนก่อนนะคะ แล้วก็ติดอ่าติดซิปตรงนี้นะคะ ลูดขึ้นไปนะคะ ติดกระดุม ติดกระดุมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ติดเชือกตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีกระดุมให้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ กันโป๊นะคะคุณลูกค้า ใช้ดีค่ะ แล้วก็ใส่สวยนะคะ เก็บทรงดีมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า สนใจกดสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งค่ะ